เฮ้ยเปิดเครื่อง 1.9 นะ
สวัสดีครับ
โอ้
เรามาดู isuzu มังกรทอง รถกระบะตอนเดียวปี 35 นะครับ รถดีสภาพสวยครับ เครื่องยนต์ 2.5 ดีเซล เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์ยังใช้งานได้ดีนะครับ สตาร์ททีเดียวติด น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล ไม่มีไอน้ำมันเครื่อง ช่วงล่างแน่นๆครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ อาจจะมีตำหนินิดหน่อยตรงเบาะนะครับ แต่ไม่มีผลกับการใช้งาน รถขับดีขับสนุกครับ ราคาเปิดขายคันนี้อยู่ที่ 68,000 บาทนะครับ ท่านใดสนใจรถคันนี้ก็ติดต่อมาตามที่อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะหารถดีๆ คุณภาพสวยๆ มาให้ชมกันอีกครับ ขอบคุณครับ